รองเท้านะ
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้เราก็อยู่ที่วัดแม่ชีแก้วนะคะ
เจ้าหน้าที่กรรมการ เตรียมตัว
มารอใส่บาตร กับพ่อใหญ่อันนี้พ่อใหญ่
รับอาหารใส่บาตรพระนะ
ก็กับ คุณย่าคุณย่าค่ะ
ตอนนี้ประกาศเตือนให้ถอดรองเท้านะ
คนเยอะมากเดี๋ยวจะให้ดูแถวนะคะทุกคน นั่นคือถนนที่มาจาก บ้านห้วยทรายแล้วก็จะไปบ้านบ้านบกบ้านบากนะคะ แล้วก็วัดแม่ชีแก้วจะอยู่ตรงนี้ ดูถนนบนถนนมีแต่คนรอใส่บาตรทุกคน คนเยอะมาก ซูมให้ดู
อาสงแบ่งเป็นสอง
คนเยอะมาก ยังมาไม่หมดเลยค่ะกำลังมาเรื่อยๆ อันนั้นคือถนนหน้าวัด แล้วก็ ถนนแถวก็จะเลี้ยวเข้ามาในวัดนะคะ เลี้ยวเข้ามาในวัด
ครับสำหรับทีมงานเขยนะครับ
นี่ยังไม่หมดนะคะ มีอีกแถวหนึ่ง
ชมรมเขยของเราที่จะรับข้าวบาตร จากจากบาตรมาใส่รถนะครับก็ช่วยกันเตรียมด้วยนะครับ
ออกไปอีก คนเยอะมาก